งานกฐินนะคะ โชคลำไพค่ะ เดี๋ยวจะกลับกล้องช่องครูลี JO1 Official นะคะ ร่วมงานกฐินกันเด้อ นี่ค่ะกำลังอยู่ขบวนแห่นะคะ นี่มีผ้าไกล บรรยากาศนะคะพี่น้องค่ะ เป็นขบวนแห่นะคะ เป็นขบวนแห่ ที่มีรถขับไปซอยกันได้บุญได้กุศลน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ได้จับรถกระบายจับบายรถจับรถโชคดีมีไส้เด้บัดนี้ <laughs> นะคะ วู้ โหแน่โหแน่ที่เล่า บ่มีเสียงก็บ่ต้องโห <laughs> นี่ค่ะ ก็เป็นตลาดอุทุมพรนะคะ จะนำไปทอดที่วัดประชานิมิตรนะคะอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ เอาบุญเอาทานนำกันนี่ย่างน้ำรถเด้อค่ะนี่ย่างน้ำรถแห่เลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศเมืองอุทุมพรพิสัยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา9 โมงกว่าเด้อค่ะ เด้อ นี่ก็ลูกเขยเราแล้วเป็นคนค่ะ เขากั้นรถแห่บ่ให้ยามก็เลยเป็นอย่างสี่นะคะ เป็นบรรยากาศแบบนี้แหละค่ะ โอ้ยสุดยอดพี่น้องค่ะ
เบรกก่อนเบรกก่อนเขาว่า มันห่างเบรกก่อน
นู่น
โอ้ยเขาเกิดแล้วเงินบ่
เต้นไปน้ำเต้นไปน้ำ เต้นไปด้วยเต้นไปด้วยจะได้สนุกกันนะคะ พี่น้องค่ะม่วนม่วนเง่าๆเลยโยกไปโยกไปนะคะ โอ้ยสุดยอดค่ะ พี่น้องกฐินสามัคคีนะคะ เป็นมีเจ้าภาพนะคะ ก็แล้วแต่ที่เราจะเป็นต้นเงินของแต่ละคนนะคะ ที่มาในวันนี้นะคะ อย่างครูลีนี่ก็มีผ้านะคะ จองไว้2 กองกองละ999 บาทค่ะ กองละ999 บาทเด้อค่ะ999 บาทนะคะ ตอนนี้ก็ให้พักรถนะคะ ไม่ให้เคลื่อนย้ายนะคะ รอก่อนนะคะ รอพี่น้องเฮานะคะ เพราะว่ารถแห่ก็จะมี แม่ใหญ่ฟ้อนหลายเพิ่นก็บ่ยอมให้รถเคลื่อนย้ายเด้อพี่น้องเพิ่นไม่ยอมให้รถเคลื่อนย้ายนะคะ อ้าวม่วนๆนำกันค่ะม่วนๆสวดๆเอ้า โอ้ เอ้ยม่วนคักม่วนคักค่ะ พี่น้องค่ะ ช่วยกันนะคะเมื่อคืนนี้ก็มีหมอลำซิ่งนะคะเมื่อคืนนี้มีการฉลอง กฐินนะคะ ผู้ที่ปักกฐินก็คือ แม่ลำไพนะคะแม่ลำไพ บุญกฐินแม่ลำไพนะคะ ค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่น้องคะเฮาก็ย่างไปนะคะ คนกวาดก็กวาดไปนะคะ เฮ็ดก็เฮ็ดน้ำบุญได้บุญนะคะผู้ใดเฮ็ดบุญก็ได้บุญ ได้บุญได้กุศลนะคะเนาะขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องมาแห่นำกันนะคะ บุญบ้านเรานะคะบุญบ้านเราก็ช่วยกันนะคะ บุญบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อบุญบ้านเฮาบุญบ้านเฮาม่วนๆยาวๆนำกันค่ะม่วนๆสนุกสนานนะคะในวันนี้นะคะ สนุกสนานช่วยกันนะคะงานนี้ มาเต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ ครูลีก็เอาบ้างนะคะ เต้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ สนุกสนานค่ะสนุกสนานบานนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศบุญกฐินนะคะบุญกฐิน วัดประชานิมิตอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อยู่ตลาดนำกันนะคะ
สาวแหล่บ้านนากอดครั้งสุดท้ายได้เลย
เดี๋ยวกลับกล้องชมบรรยากาศค่ะเพิ่นเต้นค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเต้นเนาะค่ะเนาะ
ขอเสียงสาวแหล่ทั้งอุทุมพรพิสัย
ต่อไปเป็นสาวแหล่เด้อค่ะพี่น้องเพลงสาวแหล่อู้ ดูข้างหลังนะคะดูข้างหลัง
อีผีบ้าหน่อยๆบักแหล่เนาะ
โอ้
อาจารย์เป็นไงสบายดีเหรอ
สบายดี
ไม่ได้นั่นเลยก็เนี่ยมัวแต่อยู่วิ่งงานโดยยังไงก็
ไม่ ไอ้นั่นไงไปกฐินวัดเขาแก้วได้700,000พี่เคยทำสร้างโบสถ์3 ปีแล้วค่ะ3 ปีแล้ว
โมทนาบุญด้วยเนาะ
แล้วก็ลูกสาวไป แจกข้าวสาร200 โล คนที่อยู่เสร็จงานน้ำมันพืชวุ้นเส้น3 อย่าง
นี่วันที่12ห้วยวะนี่ก็
วันที่เท่าไหร่นะ
วันที่12
อ๋อวันที่12
ถึง10เก็บเท่าไหร่ถึง16
อ๋อจ้ะ
เจอกัน
จ้าจ้าแล้วเจอกัน
คืนเนี่ยว่าไปจัดดอกไม้ให้แก
นี่ก็ช่อง YouTube ฝากช่องครูลีวีระ ศรีสะเกษด้วยนะคะ เพิ่นทำช่องอยู่นี่เพิ่นรอถ่ายอยู่ <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ก็ถ่ายรูปไปด้วยเด้อพี่น้องเด้อถ่ายบรรยากาศในเบื้องเด้อค่ะนี่บรรยากาศเด้อ มวนมวนน้ำกันกับพี่น้องค่ะมวนมวนน้ำกันนะคะ ถ้าพูดตลอดนะคะก็จะไม่ติดนะคะเพราะเพลงทุกเพลงนี้ไม่ไว้ใจเด้อพี่น้องเด้อ ครูลี่ก็บอกไปนำมวนมวนนะคะสวดสวดพี่น้องสวดสวด แบ่งหน่อยลูกขวดหนึ่ง น้ำใจให้น้ำใจทุกคนใช่ นี่คือบรรยากาศค่ะบรรยากาศ ขบวนแห่ขบวนแห่ค่ะร่วมกันแห่บุญนะคะ มหากุศลค่ะพี่น้องค่ะ บุญบุญบุญที่ได้ทำนะคะบุญที่ได้ทำอนุโมทนาบุญด้วยเด้อ อนุโมทนาบุญ นี่หมุนหมุนเคว้งคว้างเลยหมุนเคว้งเลยนะคะ หมุนเคว้งเลย เอาขวดหนึ่งลูกขวดหนึ่ง โอ้บุญผ้าป่าสามัคคีนะคะ บุญผ้าป่าสามัคคี ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วนะคะ บุญมหากุศลนะคะผ้าป่าสามัคคี วัดบ้านเรานะคะบุญบ้านเราเด้อพี่น้องเด้อบุญบ้านเฮานะคะตอนนี้ก็มาถึงหลังสถานีรถไฟนะคะหลังสถานีรถไฟนะคะ วงเวียนนะคะวงเวียน เอาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มวนมวนน้ำกันเด้อ ว้าวคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เด้อค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะในช่องครูลี JO1 Official ค่ะสวัสดีค่ะ